สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อยากจะหายไปเลย ป๊อก ภัสสรกรณ์ เจอชาวเน็ตถล่ม พ้อหนัก ผมทำอะไรผิด อยากจะหายไปเลย ป๊อก ภัสสรกรณ์ หรือป๊อก Mindset ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังซิงเกิลใหม่อย่างเพลง Fucking Like You feat ไมยราบ โดนวิจารณ์อย่างหนัก ป๊อก ภัสสรกรณ์ เอ เค เอ ป๊อก Mindset ที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลใหม่อย่างเพลง Fucking Like You feat ไมยราบ จนล่าสุดเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า คล้ายกับเพลงของศิลปินคนอื่น โดยล่าสุดป๊อกได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ลงภาพคอมเมนต์จากชาวเน็ต พร้อมระบุข้อความว่า บางทีก็อยากจะเลิกทำเพลงนะครับ พูดจริงๆ ผมทำอะไรผิด เอาจริงๆ ผมมันเป็นคนที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาจริงนะ มาเจอแบบนี้อยากจะหายไปเลย พวกคุณคงมีความสุขกันมากกว่านี้ ผมทำเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบหก ทำเพลงบนดินก็มาประมาณ สิบ ปี ผมทำตามความฝันและความชอบของตัวเองล้วนๆ ค่ายก็ไม่มี ทางบ้านก็ไม่ได้สนับสนุน ทำเพราะความสุขจริงๆ ทำเพลงมาก็เยอะมาก ดังบ้าง ไม่ดังบ้าง จนวันนี้กลายเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูผม ครอบครัวผม และทีมงานของผม แต่พอมาเจอคอมเมนต์แต่ละอย่างแบบนี้ ผมบอกเลยว่าผมท้อจนอยากจะหายไปไกลๆ สิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ผมเป็น มันคงแย่มากสำหรับชีวิตพวกคุณ ตัวผมมันคงแย่มากสำหรับพวกคุณ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ